อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ก็อยากมาแบ่งปันเรื่องราวชื่อเรื่องว่า ยอมรับกับความผิดพลาดที่คาดไม่ถึง ก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ ไม่น่าเชื่อ ก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้ ก็ เรื่องใกล้ตัวที่ว่ามันก็คือเรื่อง call center เรื่องมิจฉาชีพ เรื่องอะไร เพราะเรื่องราวจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานเย็น นะครับ มันยังคุกรุ่นอยู่แล้วก็ยังซีเรียสอยู่มาก นี่ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลย แล้วยังคงต้องแก้ปัญหาอะไรอีกมาก พูดง่ายๆว่าคนใกล้ตัวก็โดน คุณมิตรหรือมิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงไปนะครับ แต่เมื่อเหตุเกิด ขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องเดินแก้ไขต่อไป ตรงนี้สำคัญในเรื่องจิตใจส่วนตัวนะ เรื่องทรัพย์สิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันจะทิ้งร่องรอยความเจ็บช้ำเอาไว้ ในจิตใจของผู้ที่ถูกกระทำค่อนข้างมาก นะ ฉะนั้นแล้วก็เลยอยากจะพูดเรื่องการยอมรับ กับความผิดพลาดที่คาดไม่ถึงว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าใคร เน้นไม่ว่าใคร ไม่ว่าจะอายุน้อย อายุมาก มากเท่าไหร่ มีประสบการณ์เยอะ มีวัยวุฒิคุณวุฒิ มันก็อาจจะผิดพลาดได้ เกิดขึ้นได้จากหลากหลายมาก เพราะว่า มิจฉาชีพหรือ call center เนี่ยเขา คนที่เก่งเนี่ยก็จะมีจิตวิทยาขั้นสูงพอสมควรเลย มันจะมีหลายเลเวลตามที่เราฟังข่าว เลเวลมือหนึ่ง ไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้สาม หรือพวกล่างๆลงไปก็อีกส่วนหนึ่ง แต่คนที่เก่งเขาก็จะมีการใช้จิตวิทยา พูดง่ายๆเขาก็เป็นคนที่มีวิชาความรู้ แต่เขา นึกอะไรไม่รู้หรือคิดอะไรไม่ได้ที่จะต้องมาทำอาชีพนี้นะฮะ ก็ถามว่าโกรธเคืองไหมแน่นอนโกรธเคือง แต่กลับมาตรงที่ว่าเมื่อเราโดนแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะทำคือเราต้องยอมรับให้ได้ก่อน ว่ามันเกิดขึ้น แล้วอย่าโทษตัวเองมาก ถามว่าโทษตัวเองได้ไหมแน่นอนโทษตัวเองได้ แต่อย่า ทำร้ายตัวเอง อย่า บีบคั้นตัวเองมากจนเกินไป เพราะว่าสิ่งที่ตามมามันจะคือความอับอาย ความ ไม่เชื่อตัวเอง ความหมด เขาเรียกว่าหมดความ นับถืออะไรต่างๆ ที่เราจะคิดไปสารตะว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร พูดง่ายๆก็คือความอับอายนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหยุดตรงนี้ก่อน ทำความเข้าใจกับมัน และยอมรับกับมันว่าเฮ้ยเราผิดพลาดจริงๆนะ ก็คิดซะว่าความผิดพลาดนี้เอาเป็นบทเรียนของคนอื่นหรือคนรู้จัก คือให้เกิดประโยชน์ น่าจะดีกว่าที่จะมาทับถมตัวเอง คราวนี้เรื่องไอ้การผิดพลาดตรงนี้ที่เกิดขึ้นมา ผมก็เคยถามตัวเองเหมือนกัน ที่บอกที่มาเล่าเรื่องนี้เน้นๆเพราะอะไร อย่างตอนเช้าเนี่ย ผมไปวิ่งออกตอนตีห้ากว่า ประมาณ6 โมงเอง มี คุณมิตรหรือ call center โทรเข้ามาแล้วเพราะอะไรโทรเข้ามาถามว่า จะรับพัสดุไหมต้องมีค่าใช้จ่าย50,000 บาทเพราะก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยคุยกับสาวต่างประเทศซึ่งเป็น call center คนหนึ่ง นะโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าเขาทำงานคือตามสูตร pattern ทุกอย่างเลยทำงานต่างประเทศรบอยู่มีเงินซ่อนจะส่งเงินมาให้แล้วก็แบ่งส่วนให้พอมาปุ๊บก็จะมีมือสองรับแหละว่า มีพัสดุส่งมาให้คุณคุณต้องโอนเงินให้ก่อนซึ่งตรงนี้ผมในระยะเวลา2 ปีกว่าก็เจอมาหลายคนและสิ่งที่ผมทำก็คือ ขอเลขบัญชีมา ที่เขาจะให้โอนเอามาเผยแพร่เพราะหวังใจว่ามันจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย เรื่องนี้เรื่อง call center เรื่องมิจฉาชีพมันเกิดขึ้นกับผมและครอบครัวกับเราหลายคนมาตลอดระยะเวลา2 ปีกว่าจำได้ครั้งแรกที่รับเรื่องก็คือว่ามี call center โทรเข้ามาหาภรรยาแล้วบังเอิญอยู่ด้วยแล้วพูดเรื่องบัตรเครดิตเขาตกใจมาก คือตอนนั้นคำว่า call center มันอาจจะยังไม่ดังมากนะประมาณร่วม3 ปีแล้วเขาตกใจมากแล้วก็ตีโวยวายตีโพยตีพาย ตอนนั้นผมก็คิดว่าใจเย็นเดี๋ยวเราลองค่อยๆเช็ค นะฮะสรุปเช็คไปเช็คมาก็รู้ว่ามันไม่มีอยู่จริงนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้ผมรู้ว่าไอ้พวกนี้มันหลอกเราด้วยหลากหลายกลวิธี ครั้งแรกคือครั้งนั้นเมื่อเกือบร่วม2 ปี หลอกด้วยอะไรด้วยรักทำให้รักทำให้หลง หน้าตาดีเอาเข้ามาเอารูปโปรไฟล์คนอื่นมา ทำให้เราโลภอยากได้เงินอยากได้มากอยากได้การลงทุนที่ผลกำไรมาก ทำให้เราโกรธโกรธสังคมเป็นพวกเดียวกันว่า โกรธตรงนั้นโกรธคนนี้ ทำให้เรากลัว ขู่ว่าเอ้ยเราจะเสียผลประโยชน์เราจะไม่ได้นู่นได้นี่เราจะอะไรไอ้สูตรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เล่นกับจิตใจเราฉะนั้นแล้วขอให้มั่นคง ส่วน เรื่องของผมกับพวก call center หรือมิจฉาชีพนี้ก็ขอพิจารณาอีกทีว่าทำยังไงเราเคยโกรธเขามากแล้วเราก็เคยพยายามทำความเข้าใจกับชีวิตที่ยากลำบากของเขาที่ต้องมาหลอกลวงคนอื่น คิดจริงๆว่าไม่มีใครอยากมาเป็นมิจฉาชีพไม่มีใครอยากมาหลอกลวงคนอื่น แต่บางทีมันก็ทำให้เขาติดใจเมื่อหลอกง่ายได้เงินง่ายแต่บางคนเขาก็ไม่ได้เต็มใจเข้ามาทำถูก บังคับถูกอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีเงื่อนไข แต่สุดท้าย เราก็ต้องเลือกที่จะ ทำความเข้าใจ ว่าสิ่งที่ดีงามมันคือทำยังไง แล้วก็ลดในการทำร้ายคนอื่น น่าจะดีกว่า อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้